มาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับ ID 4 ช่วงนี้นะครับก็ทำการเก็บสะสมตัว stage จุติได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง 5 ตัวนะครับ ก็แจ้งน้องๆก่อนว่า ผู้ที่เก็บ P100 ได้ยากสำหรับ ID ใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะนะครับ เพียงแค่คุณเก็บ P100 เท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะฮะ เพียงแค่คุณเก็บ P100 ตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับ คุณก็จะสามารถไปเก็บตัว stage จุติได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวลุงจะกดที่ทีมที่2นะฮะนี่ ตัวเนี้ยตัวเดียวก็พอนะครับ เนี่ย อันนี้คืออีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งเก็บได้7ตัวนะ P7 นะ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งทีม B นี่นะครับนี่ทีม B เนี่ยเซตเนี่ยอันนี้จะมีอยู่ 11 ตัวก็ได้แค่นี้ แต่ตัวเนี้ยเป็น P100 ตัวเดียวนะครับ ก็คือมูลทหารเอกตัวเนี้ย P100 ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันสามารถทำให้ออก แล้วน้องก็หาตัวแม็กธรรมดาอย่างเงี้ย ตัวอย่างละ10เนี่ยมาใส่ให้ทุกตัวก็ได้นะครับ มันก็จะออกของขวัญที่แบบ2ชิ้นได้นะครับ นี่นะฮะ ไม่ได้ P100 ทุกตัวนะครับ บอกเลยว่าแค่ 28% ก็เด้งของให้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ 28% ก็เด้งของให้แล้ว อันนี้ไปเก็บตัวจุติมาใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะหน้าจอไหล โอเคนะครับ กดกลับออกมา อ่ะได้เวลาทำการอัปเกรดเจ้าตัวนี้ เอาละครับนี่นะครับลุงจะทำการอัปเกรดเป็น hyper แล้วนะสำหรับเจ้าบราวน์อนูบิสใช้เงิน4ล้าน5ลุงมีเงินอยู่15ล้าน สบายสบายนะครับสบายสบายเอาละครับนะทำคลิปแบบบ้านๆไม่มีอะไรมากนี่นะครับติดตั้งอุปกรณ์อยู่บน Ranger นะครับกดตกลงนี่กดตกลงเงิน4ล้าน5กดตกลงนี่จิ้มเข้าไปอัปเกรดมาเป็นร่าง hyper เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำเร็จนี่นะครับสวยสดงดงามสีม่วงสวยเชียวนะฮะนี่กลับออกมาฟลิปมันก็จะอยู่ที่เลเวล1เพราะนั้นก็น้องก็ทำการเติมนะฮะหาเจ้า Ranger นะครับนี่ลุงมีตัวเขียว2ตัว1 2เท่าไหร่แล้ว126ดูตัวอื่นตัวไหนไม่ได้เล่นโยนไปเลยครับโยนไปเลยเอาประเภท เอ้ย เอาประเภท 8 ดาวก็ได้นะครับ ธรรมดา เดี๋ยวหา 8 ดาวธรรมดามาโยน นี่ ตัวนี้ไม่ได้เล่น เอาไปเลยริโนสุเกะ เอาไปเลย แม็ก โอเค กดตกลง แค่นี้ ก็แม็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูพลัง มีเลือดขึ้นมา5 ล้าน 4นะครับ โอเค อันนี้สายแท้ง เลือดจริงๆคือ 23 ล้านนะครับ โจมตีแค่ 270,000ไม่จำเป็นต้องโจมตีนะครับ เพราะว่า skill ของเขาเป็น skill buff ความเร็วนะครับ เพิ่มอัตราการหลบทักษะฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 40% แล้วก็ยกเลิกภาวะอมตะ 5 วิ อัญเชิญโล่ลงศพฟาโรห์ 2โลงต่อต้านพายุหิมะ 7 วิ แล้วก็ความสามารถด้านล่างแจ้งไปแล้ว อันนี้ก็เปิดใช้ได้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นขัดขวางการสร้างกองทัพกับ อันนี้ก็เป็นเข้าข่ายพ่ายแพ้จะแสดงทักษะออกมา 1 อย่างนะครับ โอเค ตามนี้ เดี๋ยวก่อนไปเราไปลอง PVP 1 รอบกับเจ้าทีมนี้กันเลยนะนี่นะครับ มาดูกันนะครับ นี่เจอทีมนี้ลุยเลยแล้วกัน ไม่ค่อยได้ดันนะครับ แต้มอยู่แค่ 700 อันนี้สายฟรี ID 4 ของลุงนะครับกำลังเกิดเลย ตอนนี้ตัวกำลังดีเลย ออกแค่ชุดเดียวพอ แล้วก็ auto นี่นะให้เห็นกันเลยนะ ชุดเดียวแล้ว auto ไปเลย ซูมหน้าจอมาหน่อย เป็นไงครับ ไม่ต้องใช้ item นะ คาดว่าน่าจะชนะไม่ยาก เรียบร้อยครับหาย นี่นะครับไม่เงินหนึ่งแล้วเอาเดี๋ยวเอาให้ขึ้นทอง ขึ้นทองกี่แต้มไม่รู้เอาเจอใครใส่เลยแล้วกัน อันนี้ลีกยังไม่สูงก็ไม่ต้องเลือกเยอะนะครับตึ๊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 บ auto จออาจจะขยับนิดนึงนะน้องนะ เพราะลุงต้องเอื้อมไปกดนะ มันเป็นการบันทึกคลิปแบบบ้านๆมากเลยอะเอาอีกโทรศัพท์หนึ่งมาอัดกับอีกโทรศัพท์หนึ่งที่เล่นอยู่เป็นไงน้อง เครื่องของลุงซัมซุงรุ่นเก่านะ J7 รุ่นโบราณ ก็พอเล่นได้นะน้องนะเฮ้ยตัวบินมันมาว่ะน้องตัวบินมันมา ตัวบินตีป้อมเหลือ 97 แล้วเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ไหวไหม เยอะและเยอะและต้องสลับเอาทีมกันบินออกบ้างนะครับ เอากันบินออกไปชนบ้างนะ ตัวบินหายไปหมดแล้วทีนี้ แล้วก็ออกตัวปกติเหมือนเดิมก่อน ตัวบินโดนแล้วนะครับ นี่ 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 ยุบหวบ ตูม เรียบร้อยชนะไป โอ้โห เอาละครับ 829 ครับ 54 คะแนน ยังเหลืออีกตั้ง 2 รอบนะ จัดไป นี่ ทีมนี้แม็ก 2 ตัวนะฮะ เอเรนนะ เอเรน เจอกับเอเรนครับ ID 4ดวงดีอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากได้ธาตุแสงมา 3 ตัวเลยนะ ได้ธาตุแสงมา 3 ตัวเลย โคตรโหดอะครับ นี่ สลับทีม B กันบ้าง ไปแล้วนะ สลับทีม A กันต่อ เป็นไงกันบ้างครับด้านโน้น ฝั่งนู้นก็มีตัวตึงอยู่นะครับ ออกไปชนกันอยู่ครับตรงนี้ โอ้โหนะ ไอเทมไม่ได้ใช้เลยนะครับ A B ว่าไปครับ สลับไปเรื่อยๆ ไอเทมไม่ได้ใช้เลยครับจังหวะนี้ เป็นไงครับ ดันไปถึงบ้านแล้วครับ ปูม เรียบร้อยครับ แตก นี่นะ ยังเงิน 1 อยู่นะครับ บวกอีก 54 เอาครับ เหลืออีก 1 รอบ PVP เอาละครับ อันนี้เป็นอินุยาชะ เอ้ย ไม่ใช่ว่ามิริมนะครับ มิริมแม็กมา 1 ตัว แล้วก็มีหนอนแสงด้วย ไปลุยกันเลยฮะ ไปลุยเลยฮะ เหมือนเดิมครับ กดออโต้ ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว ฝั่งโน้นมีมูลดุริยางค์ มีมิริม เอาละครับ ขอไม่ใช้ไอเทมก็แล้วกันนะ อย่าว่างั้นงี้เลย ขอไม่ใช้ไอเทมแล้วกัน แล้วก็ขอแค่กด AD ก็พอนะครับ ขอไม่ใช้ไอเทมแล้วกันนะครับ ขยับมาแล้วจ้า ตึงจังเลยครับ ID นี้ บอกแค่นี้ครับว่ามันตึงมาก โอ้โห สามารถหวดทีมที่อย่างมีมิลิมแม็กแม็กอย่างนี้ได้ สบายบือฮะ อือหือ อะไรครับเนี่ย เป็นไงครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับขึ้นทอง3ไปนี่เรียบร้อยตามเป้าหมาย นี่ แวบนะฮะทอง3แล้วนะครับ ก็เราไปดูทีมที่เราตีไป เมื่อกี้นี้กันว่าเขามีของดีไหมนี่ครับดูเอาแล้วกัน นี่นะ เขาก็มีเกียร์7ดาวอยู่นะครับ2ชิ้น3ชิ้นเลยนะ มิลิมก็ใส่มาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เจ้าตัวอะไรนะลิมูลุเรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้ว โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ชอบอย่างไรก็กดไลค์กดติดตามกันได้นะคลิปอาจจะเป็นแบบเนี้ยบ้านๆนะครับกดจิ้มจิ้มมือเห็นมือเห็นไม้กันนะ อย่างนี้ นี่ ทีมที่ลุงจัดก็มีเท่านี้นะครับ บอสจระเข้แม็ก กีตาร์185นะครับบาวแสง มูลจักรพรรดิ165บราว อะไรนะมูนิบีสอะไรเนี่ย140นะครับกันบิน140ตัวนี้แม็กนะครับ ตามนี้เลย นี่ครับขอบคุณการรับชมครับเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ